โรตีสายไหมนะคะ
คนหลายหลายพี่น้อง ของกินก็หลายหลาย เต็มเลยค่ะ ของกินก็หลาย
ทั้งหมดนี่ไหม 49 บาท 50 บาทไหม
ไม่รู้จะกินอะไร อันซิมบ่อัน แม่พาซิมบักอันนี้ ขอซิมเบิ่งหน่อยค่ะ อันซิมเบิ่งดู
ซิมจังได๋
กัดซิมเบิ่งดู
กัดเลยเหรอ
เออ เป็นจังได๋ แซ่บบ่ แซ่บบ่
เปลือกมันแบบ บ่มักเปลือกมัน
อินทผลัมพี่น้อง บ่แซ่บดอก
อยากได้อีกอะ แม่ มื้อหน้ามาอีก
เออ คนหลายแฮง
ใช่นะ
ใช้ตักไปหั่นเลย